การปฏิบัติตัวก่อนไปฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม หนึ่ง ไปฟอกเลือดตรงตามเวลาที่นัดหมาย สอง ชั่งน้ำหนักก่อนการฟอกเลือดทุกครั้ง สาม งดรับประทานยาลดความดันโลหิตก่อนมาฟอกเลือดประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงเพื่อป้องกันภาวะความดันโลหิตต่ำในระหว่างการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมให้รับประทานยาอื่นๆที่ไม่ใช่ยาลดความดันโลหิตตามปกติ และควรนำยาลดความดันโลหิตที่งดไว้ติดตัวมาด้วย เนื่องจากในบางกรณีหากผู้ป่วยมีความดันโลหิตสูงในขณะที่ฟอกเลือดแพทย์อาจจะพิจารณาให้รับประทานยาลดความดันโลหิต สี่ แจ้งความผิดปกติทุกอย่างหลังจากการฟอกเลือดครั้งที่แล้วให้แพทย์และพยาบาลทราบก่อนการฟอกเลือดเช่นตัวร้อนเหนื่อยเพลียแน่นหน้าอก ห้า ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการเลือดออกส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเลือดออกตามไรฟันอาเจียนเป็นเลือดหรืออาเจียนเป็นสีดำอุจจาระเป็นเลือดหรือมีสีดำมีประจำเดือนหรือมีบาดแผลควรแจ้งให้แพทย์และพยาบาลทราบเพื่อจะได้ลดหรืองดยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดในขณะทำการฟอกเลือดเพื่อป้องกันเลือดออกมากจนอาจเกิดอันตรายได้ หก สำหรับผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูงมากและหลังทำการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแล้วความดันโลหิตไม่ลดลงหรือสูงขึ้นกว่าเดิมให้ปรึกษาแพทย์ที่ดูแล ข้อควรระวังและการปฏิบัติเมื่อได้รับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม หนึ่ง ในขณะที่ผู้ป่วยกำลังได้รับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม หากมีอาการผิดปกติแม้เพียงเล็กน้อยก็ควรแจ้งพยาบาลทันที สอง หลีกเลี่ยงการขยับแขนหรือขาข้างที่ใช้แทงเข็มระหว่างการฟอกเลือดเพราะปลายเข็มอาจแทงทะลุหลอดเลือด การปฏิบัติตัวหลังการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม หนึ่ง ชั่งน้ำหนักหลังการฟอกเลือดทุกครั้ง สอง หลังการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมผู้ป่วยอาจมีอาการอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียน ถ้ามีอาการดังกล่าวขณะอยู่บ้านควรแจ้งให้แพทย์และพยาบาลทราบเพื่อการปรับน้ำหนักตัวของผู้ป่วยให้ได้น้ำหนักที่พอเหมาะกับร่างกาย สาม เมื่อเสร็จสิ้นการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแต่ละครั้งก่อนกลับบ้านพยาบาลจะม้วนผ้าก๊อซเป็นก้อนกดบริเวณที่แทงเข็มจนกระทั่งแน่ใจว่าไม่มีเลือดออกแต่ถ้ากลับบ้านไปแล้วบริเวณที่แทงเข็มมีเลือดซึมออกจากแผลให้กลับมาโรงพยาบาลโดยเร็ว สี่ หลังการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมอาจยังมีผลตกค้างของยาละลายลิ่มเลือดซึ่งใช้ฉีดป้องกันการแข็งตัวของเลือดระหว่างการฟอกเลือดเมื่อกลับบ้านให้ระวังการกระทบกระแทกแรงๆเช่นการหกล้มเพราะอาจทำให้บริเวณที่ถูกกระแทกเขียวช้ำ การดูแลเส้นเลือด ควรออกกำลังฝ่ามือโดยการกำมือและแบมือหรือกำลูกบอลเล็กๆวันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ครั้ง สอง ระวังอย่าให้บริเวณแขนหรือขาข้างที่ทำผ่าตัดไปกระทบกระแทกของแข็งหรือของมีคม สาม ห้ามทำการเจาะเลือดและห้ามวัดความดันโลหิตที่บริเวณแขนหรือขาข้างที่ทำการผ่าตัด สี่ ให้คลำตำแหน่งฟอกเลือดและใช้หูแนบฟังเสียงฟู่ทุกวันและทุกครั้งที่มีความดันโลหิตต่ำหรือมีอาการมึนงงหากเสียงฟู่หายหรือมีอาการปวดบริเวณรอยต่อเส้นฟอกเลือดให้รีบมาพบแพทย์ ห้า หลังจากกลับบ้านให้ใช้ผ้าก๊อซหรือผ้าสะอาดกดด้วยน้ำหนักพอเหมาะหากกดนานเกินสิบนาทีแล้วเลือดยังไหลควรรีบปรึกษาแพทย์ คำแนะนำการปฏิบัติตัวเพื่อดูแลเส้นเลือด หนึ่ง ผู้ใส่สายฟอกเลือดแบบชั่วคราวให้ดูแลบริเวณรอบสายให้สะอาด สอง ห้ามให้แผลเปียกน้ำ ถ้าเปียกน้ำต้องรีบมาโรงพยาบาล หรือคลินิกเพื่อเปลี่ยนผ้าปิดแผล สาม ไม่แกะเกาบริเวณรอบๆแผล เพราะอาจติดเชื้อได้ สี่ ไม่ควรใส่เสื้อชนิดสวมศีรษะ ควรเป็นเสื้อติดกระดุมด้านหน้าเพื่อสะดวกเวลาถอดและป้องกัน ไม่ให้เกิดการดึงรั้งเส้นที่คอ ซึ่งอาจทำให้มีเลือดออกได้ ห้า ห้ามนอนทับด้านที่ใส่สายฟอกเลือด หก สำหรับผู้ป่วยที่ใช้เส้นเลือดที่ต้นขาควรหลีกเลี่ยงการงอต้นขา เพราะจะทำให้สายหักงอ และเกิดลิ่มเลือดอุดตันภายในหรือทำให้เลือดไหลไม่สะดวก เจ็ด หากมีอาการเจ็บปวดบวมบริเวณรอบสายที่โผล่ออกจากผิวหนังหรือตัวร้อนมีไข้หรือพบว่าสายเลือดหลุดออกมาให้รีบปรึกษาแพทย์ คำแนะนำการปฏิบัติตัวทั่วๆไปสำหรับผู้ป่วยที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม หนึ่ง ผู้ป่วยสามารถประกอบกิจกรรมประจำวันต่างๆได้ โดยไม่มีข้อจำกัด สอง ควรชั่งน้ำหนักทุกวัน ผู้ป่วยท่านใดที่ฟอกเลือดสัปดาห์ละสามครั้งน้ำหนัก ไม่ควรเพิ่มเกินวันละหนึ่งกิโลกรัม ผู้ป่วยท่านใดที่ฟอกเลือดสัปดาห์ละสองครั้งน้ำหนัก ไม่ควรเพิ่มเกินวันละครึ่งกิโลกรัม สาม ควรวัดความดันโลหิตทุกวันถ้าความดันโลหิตมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด ควรมาโรงพยาบาล สี่ ผู้ป่วยควรรับประทานยาลดความดันโลหิตอย่างเคร่งครัด ห้า ระวังอย่าให้บริเวณแขนหรือขาข้างที่ทำผ่าตัด ไปกระทบกระแทกของแข็งหรือของมีคม หก ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด